สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องการ์ตูนแมนและในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาชวนคุยวันพีช หลังจากที่ผมได้อ่านวันพีชตอน 1054 ฉบับอย่างเป็นทางการจบลงไปนะครับก็ได้จับประเด็นหลักๆอยู่ 3 ประเด็นนะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนลองคิดแล้วก็วิเคราะห์นะครับแต่เนื้อหาเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นผมขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมได้ถึง 1,000 ซับเร็วๆด้วยนะครับ ประเด็นแรกนะครับที่น่าสนใจนั่นก็คือไคโดและบิ๊กมัมหายไปไหน หลังจากที่2คนนี้นะครับได้ต่อสู้และก็ได้พ่ายแพ้ให้กับลูฟี่คิดและลอเราก็ไม่รู้เลยนะครับว่า2คนนี้หายไปไหนแต่ว่าเราก็จะได้เห็นลูกเรือกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรนะครับที่โดนพลเรือเอกเลียวคุกิวจัดการไปแต่ตัวหัวหน้าอย่างไคโดเนี่ยไม่เห็นเลยนะครับว่าเป็นตายร้ายดียังไงบิ๊กมัมก็เราก็ไม่เห็นเหมือนกันว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะครับตรงนี้ก็คืออาจารย์โอดะจะตัดไปดื้อๆแบบนี้เลยเหรอจะตัดไปแบบว่าชาวเมืองมีความสุขกินเลี้ยงฉลองกันส่วนไคโดบิ๊กมัมหายไปเลยอย่างนี้เลยแล้วก็ทิ้งลูกน้องไว้อย่างนี้เลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ น่าสนใจเหมือนกันน่าสนใจว่าเอาจริงๆแล้ว2คนนี้หายไปไหนนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่1นะที่จะมาพูดคุยส่วนประเด็นที่2นั่นก็คือความเคลื่อนไหวของเเชงค์นะครับตอนนี้เขาก็ได้เคลื่อนไหวแล้วแล้วเราก็ต้องคอยดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป ทุกคนลองคิดดูนะครับว่าคนที่เข้าใกล้วันพีชจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่มีแค่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเท่านั้นนะครับแต่แน่นอนกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเนี่ยเขาอาจจะมีดีกรีหรือมีภาษีที่ดีกว่าเพื่อนเพราะว่าเขามีตัวนิโคโรบิน เป็นคนเดียวที่สามารถอ่านอักษรโพเนกีฟออกนะครับก็ทำให้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเนี่ยก็จะได้เปรียบกลุ่มโจรสลัดอื่นๆแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าจริงๆแล้วเเชงค์เนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องมีนิโคโรบินก็ได้นะถึงเขาจะไม่ได้ไปรับเทลก็จริงนะครับแต่หลังจากที่กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์เนี่ยได้ไปรับเทลกลับมา กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ก็ได้มาหาเเชงค์นะครับแล้วก็ตามบันทึกของโคซุกิโอเด้งนะครับก็จะเห็นว่าเเชงค์เนี่ยได้ถามโรเจอร์นะครับแต่ว่าโอเด้งก็ไม่ได้บอกนะว่าถามโรเจอร์เรื่องอะไรนะครับถึงเเชงค์ไม่ได้ไปรับเทลจริงๆนะครับแต่กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์กลับมาเนี่ยเเชงค์เนี่ยก็ต้องถามคนอื่นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะถามโรเจอร์หรือถามคนอื่นนะผมว่าจริงๆอ่ะเเชงค์เขามีวิธีอยู่แล้วที่จะไปแล้วตอนที่เขาลงจากเรือเพื่อที่จะไปดูแลบาร์กี้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์เนี่ยรวบรวมรถโพเนกิฟได้4อันแล้วนะคือพร้อมที่จะไปเกาะสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูมังงะตอนที่ 967 ตอนนั้นเองเนี่ยโรเจอร์เขาได้ไอคือเขาป่วยนะครับทีนี้เชงค์ด้วยความเป็นห่วงก็เลยเดินไปเคาะประตูห้องโรเจอร์โรเจอร์เนี่ยเขาได้เปิดประตูออกมาแล้วก็ถามลูกเรือของเขานะครับว่าเจอจุดหมายแล้วหรือยังก็คือเกาะสุดท้ายที่จะไปแล้วหรือยัง และกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะครับเขาก็ได้บอกว่าเจอแล้วนะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่ากลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ตอนนั้นเนี่ยเขาก็มุงกันเลยนะมุงแล้วก็มีแผนที่1แผนที่ ในกลุ่มนั้นบาร์กี้ก็อยู่ด้วยนะ แต่ประเด็นนะครับมันก็จะมีอยู่ว่าเอาถ้าเชงค์เขารู้แล้วแล้วทำไมเขาต้องรอเวลาตั้ง20ปีทำไมเชงค์ถึงไม่ไปเลยทั้งที่รู้แผนที่อยู่แล้วแล้วก็อยากให้ทุกคนย้อนไปมังงะตอนที่968อีกนะครับว่าหลังจากที่โรเจอร์เนี่ยเขาได้เจอวันพีชแล้วเขาได้ประกาศยุบกลุ่มโจรสลัดเนี่ย ตอนนั้นโรเจอร์ก็ได้ยืนคุยกับเลลี่นะครับว่าเรามาเร็วเกินไปพูดคุยกัน2คนว่าเรามาเร็วเกินไป แล้วโรเจอร์ก็ได้บอกว่าอยากรู้จังว่าใครจะเป็นคนได้ไปเจอวันพีชโรเจอร์ก็เลยบอกเลลี่ว่าต้องเป็นลูกชายของฉัน แล้วเลลี่ก็บอกว่านายไม่มีลูกเห็นไหมครับคือประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ว่ามีลูกไม่มีลูกนะแต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขามาเร็วเกินไป ซึ่งผมเชื่อว่าลูกเรือในกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเขามาเร็วเกินไป และเชงค์ที่เป็นลูกเรือของโรเจอร์เนี่ยเขาก็คงจะรู้แหละว่าถึงเขาจะไปเอาวันพีชนะตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์นะครับ แต่พอลูฟี่เอาชนะไคโดได้เขาก็คงจะรู้ประวัติศาสตร์มาส่วนหนึ่งแหละว่าจอยบอยได้กำเนิดขึ้นแล้วเวลาเนี่ยเป็นเวลาที่ถูกต้องที่สุดแล้วที่จะไปเอาวันพีชเพราะว่าจอยบอยได้กำเนิดขึ้นไอ้นี่ผมคิดไปเองนะผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าเชงค์รู้เนี่ยทำไมเชงค์ไม่ไปเลยก็คงจะต้องรอเวลาที่จอยบอยกลับมาเกิดแหละรอเวลาที่รู้จริงๆว่าจอยบอยมีชีวิตอยู่นะก็ถึงเวลาที่เขาควรที่จะเดินทางไปเอา ประเด็นที่3นะครับนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของซาโบ ในมังงะตอนที่ 1054 นะครับจะทำให้เรารู้ว่าซาโบเนี่ยไม่ได้ถูกรัฐบาลโลกจับตัวไปอย่างที่เป็นข่าวอย่างแน่นอน แล้วก็เรื่องที่ซาโบฆ่าราชาคอบบ้านะครับผมว่ายังไงก็ไม่ใช่นะครับถ้าราชาคอบบ้าตายจริงเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นฝีมือของทางรัฐบาลโลกนะเพราะว่าทุกคนอย่าลืมนะครับในมังงะตอนที่ 823 นะครับราชาคอบบ้าเนี่ยก่อนที่เขาจะไปประชุมริวิลี่ราชาคอบบ้าเขาได้บอกไว้นะครับว่าเขาอยากรู้เรื่องราวของอดีตของตระกูลเนเฟลตารีก็คือตระกูลของเขาเนี่ยอดีตของตระกูลเขาว่าเคยทำอะไรไว้กับโลกบ้าง และผมเชื่อว่าถ้าเป็นประเด็นเนี่ยราชาคอบบ้ามีโอกาสที่จะโดนรัฐบาลโลกเก็บ เพราะว่าอดีตของตระกูลของราชาคอบบ้าเนี่ยก็คงจะไปเชื่อมโยงถึง100ปีแห่งความว่างเปล่า และ100ปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าถ้าใครต้องการที่จะไปรู้เกี่ยวกับ100ปีแห่งความว่างเปล่ารู้เรื่องราวที่รัฐบาลโลกพยายามที่จะปกปิดเนี่ยก็จะต้องได้รับจุดจบที่ไม่สวยอย่างแน่นอนนะครับเพราะรัฐบาลโลกเนี่ยพยายามที่จะปกปิดเรื่องนี้ไว้อยู่นะครับยกตัวอย่างอย่างนักวิชาการนักโบราณคดีที่โอฮาร่านะครับทุกคนก็ได้ตายทั้งเกาะเลยนะเพราะว่าต้องการที่อยากรู้100ปีแห่งความว่างเปล่า และประเด็นตรงนี้แหละเป็นประเด็นที่ราชาคอบบ้าต้องการรู้นะครับแต่มันดันไปเชื่อมโยงกับ100ปีแห่งความว่างเปล่านะครับรัฐบาลโลกก็เลยเก็บราชาคอบบ้าเลยแล้วก็โยนความผิดให้กับซาโบนะครับซึ่งเป็นโน2ของคณะปฏิวัติก็เป็นแพะรับบาปไป ส่วนองค์หญิงวีวี่นะครับข่าวการหายสาบสูญขององค์หญิงวีวี่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของรัฐบาลโลกนะครับยังไงก็น่าจะเป็นรัฐบาลโลกอย่างแน่นอนเพราะว่าวีวี่เนี่ยได้ถูกหมายหัวไว้แล้วนะครับโดยท่านอิมตอนเปิดตัวท่านอิมเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีรูปอยู่4รูปโดยรูป3รูปไม่ว่าจะเป็นรูปลูฟี่หนวดดำเนี่ยจะไม่สมบูรณ์เลยโดนตัด ส่วนรูปองค์หญิงชิราโฮชิเนี่ยก็โดนมีดดาบปักไว้เลยนะครับแต่รูปของวีวี่นะครับที่อยู่ในมือของท่านอิมเนี่ยกลับสมบูรณ์นะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นการสื่อว่า3คนนั้นเนี่ยจับตายส่วนองค์หญิงวีวี่เนี่ยจับเป็นอาจจะเอาไว้เป็นตัวประกันหรือว่าเอาไว้ใช้ประโยชน์ในภายภาคหน้านะครับส่วนประเด็นขององค์หญิงวีวี่ที่หายสาบสูญไปนะครับผมก็คิดว่าก็คงหนีไม่พ้นรัฐบาลโลกที่จับตัวไปและนี่นะครับก็เป็น3ประเด็นที่ผมจะมาพูดคุยในวันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ถ้าหากดูแล้วชอบใจยังไงผมขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมได้ถึง 1,000 ซับเร็วๆด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ